สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Assassin's Creed Unity ผมได้ข่าวมาว่าเกมนี้เนี่ยบั๊กแบบว่าโมโหลานมากเลยครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมี patch อันมโหฬารเหมือนกันว่าแก้บั๊กพวกนี้แล้ว ผมก็เลยอยากจะลองดูว่ามันจะยังเล่นแล้วเป็นปัญหาอยู่หรือเปล่า นะ ก็มาลอง test กันดูแล้วกัน ถ้าเล่นได้ก็ยาวๆไป
The past is not lost.
อดีตไม่หายไปไหน
The past lives inside us.
อดีต ยังอยู่ในตัวเรา คงอยู่ในรูปแบบ
Encoded in the double helix are the experiences of our ancestors.
Double Helix รวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดของบรรพบุรุษของเรา
After 3 decades of research,
หลังจาก 30 ปีของการ
our engineers have forged the cutting edge of biotechnological interfaces.
วิจัย นักวิจัย ของเราก็ได้คิดค้นเทคโนโลยีใหม่
We have unlocked the lives of our forebears.
เราสามารถที่จะเปิด
We have opened a window
ประตู
into the past.
ไปสู่อดีตได้
This is total immersion entertainment.
นี่คือความบันเทิงทางอารมณ์ในรูปแบบใหม่
With the press of a button,
เพียงแค่ สัมผัสปุ่มเดียว
you will experience the most pivotal moments in history.
ท่านก็จะได้รับความบันเทิง จากประวัติศาสตร์ทั้งหมด
All from the comfort of home.
และเล่นอย่างสะดวกสบายที่บ้าน
Welcome to Helix,
ยินดีต้อนรับสู่ Helix
where the past
ที่ซึ่ง อดีต
is your playground.
เปรียบเสมือนสนามเด็กเล่นของคุณ โอเคครับ คือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มีคนสร้างขึ้นมาว่าเราจะสามารถกลับไปเล่นในอดีตได้ ไปแก้ไขอะไรในอดีตได้ผ่านโปรแกรมเนี้ย ซึ่งก็รายละเอียดอะไรต่างๆยังไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองเล่นดูแล้วกัน เรามาเข้าที่เนี่ย Memory อันแรกกัน ไปครับ
Last of
ปารีส ฝรั่งเศส 13 ตุลาคม 1307
Who goes there?
นั่นใครนะ
A friend of the temple.
พันธมิตรของศาสนา
Louauc, the council's message was absolute.
คณะประชุมบอกชัดเจนแล้วนะ
You're not welcome here.
ว่าไม่ต้อนรับ
I must speak with the Grand Master.
นาย แต่ว่าฉันต้องคุยกับผู้นำ
He's in session.
สูงสุด นะ
They all are. Another day.
ก็ติดธุระไม่ว่าง เอาไว้มาวันหลังแล้วกัน
King Philip disagrees.
ราชาฟิลิปคงไม่เห็นด้วยนะ
Damn you, man.
เอ้ย ตายแล้วเอ้ย
Why you're not rotting in a cell at this moment, I cannot
ทำไมพวกแกไม่ไปเน่าตาย
We are betrayed.
เราถูกทรยศ
Draw your swords, men. Defend the temple.
ไปป้องกันโบสถ์
Not you, brother.
นายไม่ต้องไปพี่น้อง
I have a different task for you.
ฉันมีงานอื่นให้นาย ทำ
Come with me.
ตามฉันมา
King Philip's moving faster than we expected.
โอเค เราต้องตามมันไป
Hands at work here.
เดี๋ยวนะผมขออนุญาตแป๊บนึง เดี๋ยวผมเปิดซับให้
The assassins.
โอเคครับเปิดซับให้ละ
Assassins? I thought the Mongol Khans broke their power decades ago.
The assassins are far older than Masyaf, my friend. Their anarchic delusions are virulent as the plague, and less easily eradicated.
เราต้องตามท่านผู้นำคนนี้ไป
We will not prevail this night, but if you make haste, we may yet save our order.
คืนนี้เรา อาจจะไม่ชนะ แต่ว่าถ้านาย รีบน่ะเราอาจจะยังปกป้องตามคำสั่งนั้น
What must I do?
Go to the...
ได้ ไปที่หอคอยนั้นเอาดาบเล่มนั้นกับ หนังสือไปแล้วก็ซ่อนมัน
I must not fall into the assassin's hands.
เราจะปล่อยให้ตกไปอยู่กับพวกนักฆ่าพวกนั้นไม่ได้
Go!
ไป ไอ้ยา เอาสับสับ ตบตี ตบหัว เราต้องไปหาไอ้ใครบังอาจขวางทาง โบกหัวทิ่ม ไปครับ เอ้ยเราไม่สู้เราวิ่งไปแล้วโอ้ยชนเสา เราต้องไปเอาของโบราณ รอก่อนอย่าพึ่ง
Have to take a different way.
โอ้ยต้องหาทางอื่นแล้วเนี่ย เอา อะไรกัน อามา เอาสักตัว <laughs> ตีลังกาเลย เราต้องขึ้นมาข้างบน กระดึ๊บ เข้าหน้าต่าง ฮึบ ข้างบนเหรอครับโอเค ปีนหน้าต่างไปฮึบ น่าจะตรงนี้ขึ้น ไอ้มันไม่ใช่ เดี๋ยว กลับไปได้ปะ ฮึบ โอ้ โดดพลาดนิดเดียวเองแหม เอามา ขึ้นมาไหนนี้ กด spacebar ปีนขึ้น ขึ้นอีก ฮึบ โอ้ อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น หอคอยนั่น มันเข้าไปถึงแล้วมันเอาไปเอาอะไรไป อะเราต้องฆ่าเจ้านักฆ่าเมื่อกี้ ฆ่าเจ้านักฆ่าเมื่อกี้ เดี๋ยวโอ้ โอ้ โอ้ มันไปไหนแล้ววะอ้าวอยู่นี่เอง ตาม หยุดนะเว้ยหยุดหยุด วิ่งเร็วนี้ได้ไหมเนี่ยหยุด โอ้ยเราจะปีนถังทำไมให้ร้อนเนี่ย เฮ้ยหยุดหยุดหยุด โอ้ยมีระเบิดควันด้วย ไปไหนแล้ววะ เอ้า เอ้ยจะ เอาครับพี่น้อง มา เอี้ย อึบชอแพรรี่ต่อย ตบ อย่าไปไหนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไม่ตายเหรออุ้ยโอ้ยโดนระเบิดแสงวะโอ้ยวิ่ง จะหนีไปไหน โอ้ยฟันไปตั้งเยอะมันไม่ตายเว้ยอึดว่ะ มานี่ อย่า แพรรี่ ตาย ตี โอ้ดาบสวย อู้ อ๋อไอ้หนังสือนี่คือที่มันขโมยไป คือคุณหัวหน้าคนนั้นบอกให้เราเอาหนังสือมาซ่อน หนังสืออะไรวะ Codex Pater อ่านไม่ทัน น่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ เขาบอกให้เอาดาบไปซ่อนด้วยอ่ะนี่ คือการซ่อนใช่ไหม โชว์ซะขนาดนี้ ไม่เห็นเลยทีเดียว เอ้าหัวหน้าโดนจับไปแล้ว เฮ้ยเอ้า โดนจิ้ม ตายกันอย่างนี้เลย7 ปีต่อมา
Pope Clement,
พระสันตะปาปาเคลเมนฟังฉันให้
hear me?
ดีภายในสิ้นปีนี้ท่านจะ
Before this year is out, you will answer for your crimes before God Almighty!
ต้องชดใช้ใน สิ่งที่ท่านก่อเอาไว้ต่อหน้าพระเจ้า
And you,
และท่าน
King Philip,
ราชาฟิลิป
no punishment is too heinous for the great evil you have inflicted upon the temple.
ไม่มีการลงโทษไหนที่จะเบา เกินไป สำหรับความชั่ว ร้ายที่ เจ้าได้ทำต่อศาสนาจักร
I curse you!
ฉันขอแช่งแก
Curse you to the 13th generation of your blood!
ชั่วรุ่นชั่วหลาน แก 13 รุ่น
You shall be
แกจงถูกสาป
cursed!
Consumed in flames of hunger and wrath.
ถูกกลืนกินด้วยเปลวไฟแห่งความกระหาย
Thus came the age of true wisdom
และบ้าคลั่ง ยุคแห่ง True Wisdom
to a blistering close.
ก็ได้เข้ามาถึงเหล่าอัศวินนักรบ
The Knights Templar, once the proud shepherds of order,
ในยุคที่ซึ่ง คนดีความสงบสันติและแสง
peace, and illumination,
สว่างไม่มีอีกต่อไป
were no more.
Yeah, let's get a sniffer running.
เอาล่ะเปิด sniffer ไว้แล้วถ้า Abstergo ping มาตัดฉันออกมาเลย
If Abstergo pings us, pull me out. Okay.
โอเค ภาพขึ้นแล้ว
I have a visual. Hey there.
เฮ้ยหวัดดี
This is probably disorienting, so I'll be brief.
ภาพมันอาจจะไม่ ชัดนะเพราะฉะนั้นฉันจะพูดสั้นๆ
I'm Bishop, not my real name, obviously, but that's as much as you'll get today.
ฉันชื่อบิชอปไม่ใช่ ชื่อจริงฉันหรอกแต่ว่านายจะรู้แค่นี้แหละวันนี้
Please listen carefully.
ได้โปรดตั้งใจฟังนะ
Abstergo is using you,
Abstergo มันใช้นาย อยู่มันเข้าควบคุมประสาทของนาย
hijacking your neurons to help them sift through genetic memory data.
เพื่อที่จะไปกรองเอาข้อมูลความทรงจำออกมา
These guys have their fingers in countless corporations,
เจ้าคนพวกเนี้ยมันแฝงไปทั่วทุกที่เลย
governments, media outlets, and NGOs.
หลายบริษัททั้งรัฐบาลสื่อโรงงาน
But now,
แต่ว่าตอนเนี้ย
they want control over history itself.
พวกมันต้องการที่จะควบคุมประวัติศาสตร์เองเลย
If that doesn't frighten you, it should.
แต่ว่าเรามาที่นี่เพื่อจะหยุด
But we're here to stop them, and I need your help.
เขา และฉันต้องการให้นายช่วย
Deacon, preload gene sequence
ดีเคิล โหลดรหัสพันธุกรรม AD16B13I87 หน่อย
AD16 B13 I87.
จัดให้เลย
Last week, we gained access to a bank of unsequenced memories in Abstergo's Helix servers.
อาทิตย์ ที่แล้ว เราเจาะเข้าไปใน ระบบ Helix ของ Abstergo ได้
For now,
ตอนนี้เรา อยากให้นายเนี่ยได้ลองทดสอบดู
we'd like you to experience a small sample.
เ ผื่อมันจะช่วยให้นายเข้าใจได้ว่าเรากำลังพยายามทำอะไรอยู่
This should help you understand our struggle. And after that,
แล้วหลัง จากนั้นน่ะนายเข้าตัดสินใจเองแล้วกันว่าจะทำยัง
you can decide for yourself what comes next.
ไงต่อพวกเราจะรอนายพระราชวังแวร์ซายน์
We'll be waiting.
27 ธันวา 1776
Arno.
อาโน
Can't I go with you, Father?
ผมไปกับพ่อไม่ได้หรอ
Courage, my boy.
ช่างกล้าหาญมากลูกรัก
You wait just here.
ลูกรอตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อจะกลับมา
I will return when this hand reaches the top.
เมื่อเข็ม นี้ เดินไปถึงเลขข้างบน
That's forever.
นั่นมันโคตร นานเลยพ่อ
Not as long as all that.
มันไม่นาน ขนาดนั้นหรอกแล้วเดี๋ยวพ่อกลับ
And when I get back,
มาเราจะไปดูพลุกัน
we'll see the fireworks. And Arno,
แล้วก็อาโนอย่าซนไปวิ่งเล่นที่ไหนล่ะหืม
no exploring, hmm?
Yes, Father.
ครับท่านพ่อ นั่งเฉยๆก็เบื่อตายสิ ทำอะไรดีนะ หืม เอ๊ะ สาวน้อย ตาม
You'd rather sit with that old prune? <laughs>
ตามสาวน้อยไป
This way. Too slow.
จะไปไหน รอด้วย
Too slow.
โอ้โห โอ้ เวรกรรม โทษครับ
Quickly, quickly.
ไม่รู้ ตามสาวต้องมาก่อน หยุดนะ หยุด เจอแล้ว
Bet you can't steal one.
ฮะ ให้เราขโมยแอปเปิ้ล ทำไมวะ <laughs> เดี๋ยว สาวว่าไงแล้วก็ว่างั้น
Thief!
อ้าว
Put that back!
ทหารเจอ เราจะสามารถทิ้งร่างหลอกเอาไว้ หรอ
Do you know what the penalty is for stealing?
ไปแล้ว ไม่รู้อะ วิ่งก่อน
Hell. What happened?
เราทิ้งร่างหลอกเอาไว้ อ๋อ แล้วมันก็จะคิดว่าเราอยู่ตรงนั้น ถ้าขึ้นสีเหลืองคือมันยังสงสัยว่าเราอยู่แถวๆนั้นอยู่ เท่านี้มันก็ลืมเราแล้ว แล้วเราก็ไปหาสาวน้อยคนนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Hold that!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
What have we here?
เดี๋ยว
A thief?
เดี๋ยว
No, sir, sorry.
เดี๋ยว เวรกรรมเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ต้องมาขโมยใหม่เลย อ่ะ
Thief!
อ๋อ แล้วเราก็ต้อง โอเค
Ah.
แล้วเราก็ต้องล่อมันมาตรงนี้
What happened?
แล้วมันก็จะคิดว่าเราอยู่ตรงนู้น
Damn it! The hell's going on?
นะ แล้วเราก็
Put that away now!
อ้อม
Do you know what the penalty is for stealing? Got you now!
คุยกับใครอยู่อะคุยกับลมเหรอ
These are for His Royal Highness, not the likes of you.
<laughs> มันคุยกับร่างหลอกเราอยู่ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ รีบไปเฮ้ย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  เดี๋ยวมันจะต้องกลับมาที่เดิมแน่ๆนี่ไง แล้วเราก็ bye bye แอปเปิลฟรีหนึ่งลูก
Hurry, through here.
มาแล้วจ้า ไอ้ยา
Did you see their faces when we stole those apples?
เธอเห็น หน้าพวกเขาไหมตอนที่เราขโมยแอปเปิลน่ะ
<laughs> I'm Arno.
ฉันชื่ออาโน่ฉันอลิส
Elise. I'm here with my father.
ฉันมาที่นี่กับพ่อน่ะ
So am I.
ฉันก็เหมือนกันพ่อ
He has important business with the king.
ฉันมีธุระสำคัญกับพระราชา
What should we do now?
แล้วเราทำอะไรกันดีล่ะ
Listen.
ฟังสิ
Don't worry, they'll never think to look for us in here.
ไม่ต้อง ห่วงหรอก เขาไม่คิดจะเข้ามาหาเราในนี้กันหรอก
It was my fault.
มันเป็นความผิดผม เอง
I'm the one who took the apple.
ผมเป็นคนขโมยแอปเปิล
Let's see where they're going.
ไปดูกันเถอะว่าเขาไปไหนกัน เกิดอะไรขึ้นครับ ทหารวิ่งไปกันใหญ่เลย
Hurry up.
เฮ้ย คนเต็มไปหมดเลย
I sincerely hope this unfortunate affair does not darken your opinion of our nation.
เอ้ย
Elise.
Father?
เอลิส
Come here, girl, now.
มานี่
Father?
เอ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ขอทางหน่อยพี่น้อง เอ้ย ป๊าป๊า
Come away, boy.
มานี่เถอะหนู
Arno.
อาโน
Arno.
อาโน มองฉันสิ
Look at me.
ทำไมพ่อเราตายอ่ะ13 ปีต่อมา โอ้
Can't win fairly at cards, so they strip your feeling, you bastard!
แกเล่นไพ่ชนะไม่ได้ แกเลยก็ต้องมาขโมยนี่ไง
Calm down, Victor.
ฉันแค่มาเอานาฬิกาของฉันเฉยๆ
I've only come for my watch. It's my watch.
มันนาฬิกาฉันเว้ย
I want it fairly.
ฉันชนะมาได้
Just world, Victor, I would agree with you, but
ก็จะเป็นโลก ปกติฉันก็เห็นด้วยหรอกนะแต่ว่านี่ไม่ใช่ไง
it's not a just world.
ที่นี่คือ ฝรั่งเศสแกตาย
You're a dead man. Oh, step lightly there. You'll hurt yourself.
ใจเย็นๆ เดี๋ยวเจ็บตัวเองนะ ฮวาบ เพิ่งคุยกับที่นายเมื่อกี้เอง ฮิวโก้ไปแจ้งตำรวจ
Hold on a minute.
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
Diable.
ไอ้ จะไปตามตำรวจเหรอ หลบพี่น้องครับพี่น้องอย่าหลบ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  ขอทางหน่อยขอทางหน่อย หลบ ไม่เราไม่ขั้นเราเข้าประตู แต่เดี๋ยวนะมันบอกให้เรา โอเค
Pardon, madam.
เราต้องวิ่งข้ามของทั้งหมด5ชิ้น เอ้าฮึบ
Gentlemen, please, we can come to an understanding.
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ ไอ้หลบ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 
Please, excuse him, he's not housebroken.
ไอ้จะจับแล้วจะจับได้แล้วจะถึงตัวแล้วครับไอ้โดน ไอ้ไปไหนเอ้า มันโยกหลบ โอ้ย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 โทษครับพี่น้องโทษครับโทษครับ ให้หยุดหยุด หยุด เอาเวรกรรม <laughs> เลย เอา ไม่จับวะ เอา เดี๋ยว ไงจับมันไม่ได้วะ หยุดนะเว้ย หยุด โอ้ยข้างหลังก็วิ่งไล่เราเราต้องตามข้างหน้าหยุดจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ยฮะ หยุด จับได้แล้ว ช่างตีเหล็กกระโหลกหนาอย่างนายน่าจะดูเวลาไม่เป็นด้วยซ้ำมั้งแน่จริงมาพูดตรงนี้สิวะ ไม่ละ กลับมานะเว้ย โอ้ยโดนไล่ไปอีกเอาหนีหนีหนี เอา ตำรวจโอ้ย เวรกรรมเอ้ยอะไรนั่นน่ะโอ้ย อย่า ยิงผม ยกหลบยกหลบซ้ายขวาซ้ายขวาฮึบฮึบโอ้น่ะ ทิ้งตัวหลอกไว้ข้างหลัง แล้วเราก็หนีไปทางอื่น เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว เราต้องวิ่งข้ามของอีกเหรอ ฮึบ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  ข้ามได้ไหม ฮึบ ย่อ โอเค มันไม่เห็นแล้วละ เราต้องไป ที่บ้าน ในแมปสีเขียวๆนู่น อีก100 เมตร ไปทางไหนวะทางนี้ ขอทางหน่อยครับทางหน่อยครับทางหน่อยครับ เดี๋ยวก็ชนแล้วหรอกขอทางหน่อยครับ อ้าวใครเห็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวโอ้ย ทิ้งร่างหลอกไว้ ปะปนในกลุ่มฝูงชน มันยังเห็นดิเว้ย เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้ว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 ไปแล้ว
And where in God's name have you been?
แล้วไป ไหนมาแล้วเนิน จับแกได้แล้วไอ้เวน
Just a little misunderstanding, nothing to...
แค่เรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ครับ เจ้านายแกน่ะขโมยของกลางวันแสกๆเลยมันเข้ามาบ้านฉันแล้วก็ขโมยนาฬิกาของฉัน
Did he indeed?
อย่างนั้นเหรอ
Well, I'm sure the Marshalsea would be more than willing to sort this out.
ทางตำรวจก็คงจะ อยากจัดการ เรื่องนี้แหละนะ
Sort what out, Olivier?
จัดการอะไรเหรอโอลิเวีย
A most serious accusation against your ward, sir.
มีคำกล่าว หาที่รุนแรง ต่อเด็กของท่าน เขาปล้นฉัน ปล้นอะไรเหรอ
Of what, precisely? Wait for me in my library.
ไป รอฉันที่ห้องสมุด
Don't give me that.
ไม่ต้องมองฉันอย่างนั้นเลย
Victor cheats when he plays Pharaoh.
วิกเตอร์มันโกงทุกคนก็รู้
Everyone knows it.
Arno,
อาโน คุยกับใครน่ะ
who are you talking to?
No one, monsieur.
เปล่าครับท่าน
You'll be happy to learn I persuaded Olivier to leave off calling the Marshalsea.
ฉันกล่อมให้ โอลิเวียเนี่ยไม่โทรหาตำรวจ อีกแล้ว
Again.
Je vous remercie.
ขอบคุณมากครับท่าน
What is this?
นี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
The sixth time?
6 ละ
The seventh?
7บางทีลองไปหา
Perhaps a new hobby might be better for your health.
งานอดิเรกใหม่ไหม
Well, I find playing cards affords many opportunities for fresh air and exercise.
ผมคิดว่าการเล่นไพ่นี่ก็เป็น โอกาสที่ดี ที่ได้สูดอากาศแล้วก็ออกกำลังกาย นะครับ
We'll talk about this later.
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันใหม่
I have business in town and must collect Elise before I can attend to it.
ฉัน มีธุระในเมือง แล้วฉันก็ต้องไปรับเอลิส
Elise is here.
เอลิสอยู่นี่เหรอ ครับ
Only for the night.
ก็แค่คืน เดียวแล้วเขาก็จะ
She returns to Paris first thing tomorrow.
กลับปารีสพรุ่งนี้เช้าเลย
She'll need an escort, won't she, with you so preoccupied?
เขา ต้องการ คนพาเที่ยวใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าท่านก็คงไม่ว่าง
Wildly running amok is quite enough.
ไปวิ่งขโมยของเมื่อกี้ครั้ง เดียวก็พอแล้ว
Remain here and see if Olivier has any chores.
อยู่ที่นี่ซะ แล้วดูว่าโอลิเวีย จะมีงานบ้านอะไรให้นายทำ
Sure he does.
What was that?
อะไรนะ
Give my regards to Elise.
ฝากความคิดถึงผมไปหาเอลิสด้วยนะครับ จบ memory ที่1ครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบ part นี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็ท่าทางน่าจะเล่นได้แหละ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ก็แล้วเดี๋ยวเรามาต่อ part หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมาครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ